แรงครับ
ไปมาดีเดินเข้าหาเลยนะครับเลน่าน็อกเกอร์
โอ้เตะพักพายเลยครับเตะหนักด้วยครับเลน่า
แต่ยังไงก็ต้องเกรงดอกไม้ป่าไว้บ้างแหละครับ รายนี้ฝีมือไม่ธรรมดาครับดอกไม้ป่าแฟร์เทค
โอ้ วันนี้เราดูมวยกันมาสามคู่นี่คนไทยนี่ซ้ายทั้งแถบทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> ปีใหม่ก็ซ้ายฉลองศึกก็ซ้ายดอกไม้ป่าก็ซ้ายครับ ประเภทเซาพอครับ
ขยับไปครับแม่ดีดซ้ายเลน่าไม่สนใจครับ ไต่ขวาหลุดดอกไม้ป่ายังไม่ว่าอะไร โอ้โหไม่ต้องถามชื่อถามแซ่เลยครับเลน่าน็อกเกอร์เดินลุยเข้าไปเลย ตามสไตล์มวยใจร้อนเลยครับ จิ้มลำตัว
ยังยิ้มอยู่ครับดอกไม้ป่า โอ้
โอ้โห โอ้โห
แม่ง้างมาจากกรุงเทพมหานครเลยครับแข้งซ้ายของเธอ
ออกแบบไม่ต้องถามอะไรถามใครเลยครับ กำลังปรับกำลังจูนอยู่นะครับซ้ายของดอกไม้ป่า
เนี่ยครับดูลักษณะการเตะนี่ของไม้ดอกไม้ป่านี่จะเต็มวงกว่านะครับ เลน่านี่จะเป็นลักษณะเตะแบบงัดๆนะครับ
ตั้งกำแพงหน้าบังไว้ครับเลน่าทำอะไรไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา แม่จับจังหวะของเลน่าดาวเจอหมัดขวาครับโอ้โห
อ้าว
แม่หน้าตาเหล้อหลาเลยครับ
โอ ย ยังโคลงอยู่ครับดอกไม้ป่าครับ ประมาทครับเตะแล้วกาดตกครับ
อ่ะยังสู้อยู่ครับดอกไม้ป่าครับ
โอ้ยสติสตังกลับมาหรือยังครับเอากอดไว้ก่อนครับ
โอ้โหเจอพิซซ่าหน้าพริกขี้หนูเข้าไปเลยครับตอนนี้ครับเผ็ดร้อนจริงๆ
เอาละครับเลน่าเห็นแล้วครับจ้องแล้วครับ
โอ้โหเอาซ้ายครับ
นี่ครับ ต้องระวังครับ เตะซ้ายแล้วโดนหมัดขวาของเลน่าสวนครับ
มาเลยครับ
โดนอีกแล้วครับ
โอ้โหกะจังหวะได้ดีจริงๆครับเลน่าน็อกเกอร์ ตอนนี้ประคองตัวไปก่อนนะครับดอกไม้ป่า
น่าจะ น่าจะสติคืนมาแล้วครับยิ้มได้แล้วครับดอกไม้ป่า
โอ้โหแลกเป็นแลกครับ
อ้าวโดนทั้งคู่ครับ
หักศอกใส่บ้างครับโอ้ดอกไม้ป่าตอนนี้เปิดตัวเดินเต็ม steam เลยครับลุยวงในทั้งปั๊มทั้งตี แม่แต่ก็ไม่ใช่ไม้อ่อนที่จะไปตัดไปฟันง่ายๆนะครับเลน่าน็อกเกอร์ มีโต้ตลอดครับดึงจังหวะโอ้โห
เอาโอ้ย ศอกนี้นี่จ่าจ่าครับ
ต้องกอดนะครับเลน่าน็อกเกอร์ต้องกอดไว้ก่อนครับ แฮ่
มาเป็นพายุเลยครับอาวุธของดอกไม้ป่าครับโอ้ย
เอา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 
หน้าตาเยเกครับโดนศอกเข้าไปครับ ชุดนี้ครับ
โอ้โหมาแย่เสือหลับครับตอนนี้เสือตื่นเลยครับดอกไม้ป่ารวบมาตี โอ้ล็อกแน่นล็อกนานล็อกดีล็อกทนครับ เดินเข้าไป แม่ไม่ยอมช้าเลยนะครับเปิดเกมครับเร่งเกมเร็วเลยครับ
ล็อก ตีครับดอกไม้ป่า
แม่ต้องดูปลายๆเลยครับเรียวแรงใครจะดีกว่ากันครับน่าจะเป็นหนังชีวิตเลยครับคู่นี้ โน้มคอมาลากมาตี แทบจะวิ่งเข้าหาเลยครับดอกไม้ป่าครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายมาแบบไม้คู่ครับ เข้าไปหมัดซ้าย
โอ้ยกัดฟัน <laughs> กรอดกรอดครับเลน่า
กัดฟันครับ
โอ้ยกนี้นี่ยกระดับเกมขึ้นมาอย่างโอ้โหต่างกับยกแรกลิบลับเลยครับดอกไม้ป่า
เหมือนจะประมาทเลยครับยกแรกครับ ยกนี้ครับมาสู่สไตล์ของตัวเองครับประเภทเดินบูเดินลุยดอกไม้ป่า ล็อกมาตี โอ้น้ำลายเหนียวเลยยังครับเลน่าน็อกเกอร์
โอ้หันลีหันขวางครับ
จิ้มซ้ายครับโอ้โห
โอ้ยจิ้มซ้ายโดนอีกแล้วครับ หลากหน้าบ้านเลยครับโอ้ย
สารภาพหรือยังจ้าเลน่า
โอ้ตัวแข็งทื่อครับ
โอ้โหเริ่มเดินโซซัดโซเซเลยครับ ดอกไม้ป่าวางซ้ายทีหนึ่ง โอ้ตอนนี้เมามันในเกมเลยครับ
ตักศอกครับ ตีได้ไหม
อื้อหือปั๊มเข่า แต่ออระโหยโรยแรงไปเยอะเลยครับเลน่า
โอ้ เป่าปากแล้วครับเลน่าครับ
ฟันครับต่างคนต่างฟันฟันศอกขวา
อ้าว เอ้ยชักคืดกลับมาอีกก๊อกครับเล้น่า
อ้าวโอ ย แม่เหมือนจะแตกครับ
แตกหรือเปล่าครับ
เอาดอกไม้ป่าแตกแล้วครับตอนนี้
เอาแตกครับโอ้ยยกแรกโดนนับยกสองมีเลือดครับดอกไม้ป่า
โอ้โห ไม่ใช่น้อยครับไม่ใช่น้อยถ้าดูจากสายตาตอนนี้นะครับ
โอ้เหนือคิ้วด้านซ้ายครับ
โอ้โหเลือดนี่ก็หยดแมะแมะ
อีกหนึ่งยกครับดูว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันครับ
โอ้โหเจอหมัดของเลน่าครับ โดนเตะตัดล้มลงไป รีบลุกขึ้นมา จะฟันศอกสู้ครับจะฟันศอกสู้ครับดอกไม้ป่าจะเอาแผลแตกคืน
คีบตีได้ไหมตีครับเสียบยัดไส้ครับแล้วก็ตอกศอกครับดอกไม้ป่า
แฮเลน่านี่ก็รัดแน่นเลยครับไม่ให้มีช่องว่าง เข้าไปวางแข้งซ้ายหมัดซ้ายไม้คู่ครับ
อ้าว จะเรียกเลือดคืนได้ไหมครับดอกไม้ป่า
โอ้แต่หน้าแกนิสัยกิ๊กเลยครับเลน่าน็อกเกอร์ ยังไม่มีแผลแตกยังไม่มีริ้วรอยอะไรครับ เข้าไปงัดศอกซ้าย ลากมาตี พยายามจะกดลงมาโอ้โหแต่ว่าเลน่านี่ดื้อจริงๆครับ
ศอกของดอกไม้ป่านี่มันแรงครับกระแทกแต่มันโดนตรงๆครับเลยไม่แตกครับ
โอ้โหศอกไปเต็มๆยังไม่เป็นไรครับ แม่เร่งเยอะจริงๆครับช่วงแรกครับดอกไม้ป่า เป่าปากแล้วครับโอ้โหเจอหมัดขวาเลน่า แต่ว่าตอนนี้ไม่สนใจเลยครับทำตัวเป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดฟันศอกไม่ถึง
จัง จังหวะหมัดของเลน่านี่มันได้พอดีครับ
อ่าเททิ้งลงไปครับอ่ารีบลุกรีบลุก
กลหนักแล้วครับเลน่า ตีครับ
โอ้โห ผลัดกันรุกผลัดกันรับจริงๆครับคู่นี้ เลือดก็เริ่มไหลมาอีกแล้วครับดอกไม้ป่า หมัดขวาโดน
แต่ซ้ายคืนมาครับโดนครับ
โอ้โห โอ้โห แตกไม่แตกเอ้า
อ้าว แหลกศอกกันเอาครับ
แม่ถูไปไถมาขออีกสักแผลสองแผลครับ
เลน่าก็จะเปิดแผลเพิ่มครับ ส่วนดอกไม้ป่าก็จะต้องการเลือดคืนครับ
ได้ไม่ได้ครับโอ้ยังห่างครับยังห่างเอ้าฮึดอีกทีครับเลน่าน็อกเกอร์ถีบเข้าไป
แหม แกมักจะมาเปิดโหมดก๊อกสองก๊อกสามตอนสามสิบวินาทีสุดท้ายนะครับเลน่าน็อกเกอร์
โอ้แข็งแรงจริงๆครับ เร่งตอนต้นยก กลางยกผ่อนแล้วก็ปลายยกมาเร่งอีกครั้งหนึ่งครับเลน่าน็อกเกอร์ ลัดไปตี โอ้โหดอกไม้ป่านี่ก็เชื่อว่าบิดเต็ม steam เลยครับถ้าเหลือก็เหลือน้อยเลยครับ
อ่ะยังมีอยู่ครับ ตีได้ไหมขวางหน้า แล้วก็เป็นเลน่าน็อกเกอร์ครับ เฉือนเอาชนะไปได้ครับคว้าชัยไปได้แบบสุดระทึกใจจริงๆครับคู่นี้ครับ โอ้ต่อยกันสนุกจริงๆครับมวยหญิงคู่นี้ครับ